ใช้สมาธิถอดจิต แล้วก็ใช้พลังจิตในการดูดวงนะครับ ดูดวง 25 นาที 4 คำถาม ถามได้ทุกอย่างที่อยากจะรู้นะครับ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะรวยเมื่อไหร่ มีคู่แท้เมื่อไหร่ หน้าตาอย่างไร ชื่ออะไรก็ได้ คุณผู้ชมอยากรู้เลย เดี๋ยวจะตอบให้เลย หลับตาเห็นหมด ไม่ต้องมีเวลา ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น แค่ตั้งคำถามแล้วเดี๋ยวจะบอก และจะบอกความแม่นยำให้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดการดูดวงผมต้องไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจ ความหมายก็คือถ้าลำบากเรื่องการเงินอยู่อย่าเพิ่งดูดวงกับผมนะครับ หรือ ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ศรัทธาพอยังไม่เชื่อมั่นพออย่าเพิ่งดู จนกว่าจะ รู้สึกว่าอ่ะฉันอยากจะลองละฉันมั่นใจคนนี้ละที่จะมาหาคำตอบให้กับชีวิต เพื่อมาดำเนินชีวิต เพื่อมาป้องกันเพื่อมาสร้างความสำเร็จให้ฉัน นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเลขที่บ้าน เลขที่บ้านหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเลยนะ เลขตัวสุดท้ายเนี่ย มันบอกถึงภาวะของคนในบ้านทั้งหมด คุณจะรวย คุณจะจน คุณจะประสบความสำเร็จ หรือคุณจะล้มเหลว หรือคนในบ้านจะรักกัน หรือเกลียดกัน หรือแย่งชิงกัน ตัวเลขนี้บอกหมด เลขที่บ้านต้องเปลี่ยน ทุกบ้านเลยทุกหลัง ผมสนับสนุนเลย ถ้าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องของพลังงานของตัวเลข แต่การได้เลขจากผมไปหนึ่งตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว ใช้วัสดุอะไรก็ได้ ติดฝั่งตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม ติดวันไหนก็ได้ ใช้วัสดุอะไรก็ได้ ขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว ติดวันไหนก็ได้นะ ติดตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม หนึ่งตัวเลข0ถึง9มีหนึ่งตัวเลข ซึ่งผมจะเป็นคนให้เอง แล้วไปเปลี่ยน ไปติด ชีวิตจะเปลี่ยนทันที แต่จะต้องมีลมหายใจโพเพทัสเข้าไปกระตุ้น ลมหายใจเท่านั้นถึงจะไปกระตุ้น เพราะว่า ผมพูดถึงตัวเลขที่เป็นพูดถึงพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ผมไม่ได้แค่ว่าตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็น ถ้ามันไม่มีพลังงานให้กับมัน มันก็ไม่ส่งพลังงานให้กับเรา เหมือนง่ายๆ เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ใส่ถ่านให้มัน ไม่ใส่กระแสไฟฟ้าให้มัน มันก็จะไม่ ทำงาน มันก็เหมือนกับเศษเหล็ก เศษหิน เศษปูน เศษพลาสติก แค่นั้นเอง ฉะนั้นคุณผู้ชม อยากจะให้มันเกิดพลังงาน ต้องใช้ลมหายใจโพเพทัส แล้วฝึกที่ไหน ฝึกในช่องของผม ช่องหมอแกนโพเพทัส ใน YouTube นะครับ หรือว่าจะดูใน TikTok ก็ได้ก็มีสอนอยู่ของลูกเทรยาก็ @popatas1616 ของน้องโนเนมก็ popatas 3ของลูกลุงนภา โพเพทัสก็ชื่อเต็มเลยของเขาเลย แล้วก็ ลูกแหม่มก็โพเพทัสช็อป เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ไปกระตุ้นตัวเลขนี้ ส่งผลให้เราสำเร็จ อยากรวยไหมล่ะ ฉะนั้น 1 ตัวเลขนี้คุณผู้ชมสามารถติดต่อผมได้ที่ Line @popatas2021 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ POPATAS 2021 แต่ มันมีค่าครู คุณผู้ชมต้องพร้อม ถ้าพร้อมโอเค ถ้าไม่พร้อม ก็รอวันพร้อม ผมไม่อยากให้ใครเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆ และที่สำคัญอยากได้ตัวเลขแต่ ไม่มีลมหายใจอย่าเอาไปเลยครับ เพราะว่ามันทำงาน ไม่ได้ มันต้องมีลมหายใจโพเพทัสเข้าไปกระตุ้นเป็นกระแสไฟฟ้า ผมไม่ได้แค่เอาตัวเลขมาแล้วก็ <coughs> เราเห็นตัวเลขแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค สบายใจละ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมพูดถึงเรื่องของพลังจิต คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในสมองของเรา ส่งคลื่นให้กับมัน มันส่งคลื่นกลับมาที่ตัวเรา พร้อมกับคนในบ้าน ได้รับอานิสงส์ได้รับพลังงานตัวนี้ อ่ะ ยกตัวอย่างละกัน สมมุติเราพูดถึงตัวเลข หนึ่งตัวเลขเลขท้ายตัวสุดท้ายอย่างบ้านเลขที่เนี่ย 91/87 ส่วนสุกฤตสุภกิจเนาะ เอาเลข7ก่อน เลข7ถ้าใครมีตัวเลข7ตัวสุดท้าย เป็นคนเชื่อมั่นตัวเอง เป็นคนที่ เขาเรียกว่าดื้อแบบ เชื่อมั่นตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วที่สำคัญคนที่มีเลข7ตัวสุดท้ายจะเป็นคนมีเสียงไม่เหมือนชาวบ้าน เสียงใหญ่ เสียงดุ หรือเสียงแหลมเล็ก ให้เลือกแค่นี้ ถ้าคนมีเลข7ตัวสุดท้าย แต่เป็นคนที่ลืมตาอ้าปากด้วยตัวเอง แต่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ผลเสียของมันคืออะไรรู้ไหมครับ ล้มลุก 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 และที่สำคัญที่สุด ปัญหาชีวิตครอบครัวไม่มีวันจบสิ้น รู้กันเนาะปัญหาชีวิตครอบครัวเป็นไง คนที่มีเลขท้ายคือเลข7ฉะนั้นต้องเปลี่ยน เหมือนอย่างเนี้ย142ตัวเลข2แล้วกัน ทุกตัวเลขต้องเปลี่ยนนะ ลูกกันยา142ตัวเลข2คนที่มีเลขท้ายตัวเลข2เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคน นอนไม่หลับกังวล คิดมาก คิดเรื่องของคนอื่นคิดเรื่องของตัวเองคิดเรื่องของความสำเร็จให้กับคนอื่นด้วย ฉะนั้นเนี่ยสภาวะจิตใจ มันเขาเรียกว่าแบบ ขึ้นลง แต่จิตใจงาม คนที่มีเลข2นะ ฉะนั้นก็จะเป็นคนที่แบบบ้านเลขที่เนาะ142อะไรเงี้ยเลข2เนาะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า เหมือนกับ ชีวิตทำมาเพื่อคนอื่นนะ ถ้าอยากรวยมันจะไม่รวย ถ้าอยากรวยต้องเปลี่ยน มีคนชื่อมิอังเหรอ บอกว่าสวัสดีค่ะหมอแกนหน้าใสมากๆค่ะขอบคุณครับ อ่ะสมมุตินะคนชื่อ มนทยาเหรอบอกว่า358/4ใช่ไหม อีกเลขหนึ่งเลข4ละกัน ตัวสุดท้ายอ่ะ กัญญาบอกถูกต้องนะพ่อโอ้ยขอบคุณครับลูก อ่ะ เลข4เนาะถ้าใครบ้านเลขที่ที่ตกด้วยเลข4ตัวสุดท้ายอ่ะ เขาบอกว่า เป็นบ้านเลขที่ที่ พ่อแม่หรือปู่ย่า มี เขาเรียกว่ามีบุคคลที่2 3อ่ะ พ่อแม่หรือปู่ย่ามีบุคคลที่2 3มีคนที่ใช้นามสกุลเดียวกับเราแต่ต่างพ่อต่างแม่ต่างปู่ต่างย่า ต่างยายก็ได้ สุภกิจบอกถูกต้องครับขอบคุณครับ ฉะนั้นเมื่อกี้เลขอะไรนะเลข4ฉะนั้นเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยมันเหมือนกับ มีคนบอกว่าตรงที่สุดครับพ่อบ้านเลขที่ของลูกที่ต่างจังหวัดเลข2ลูกกบ72เนาะ ก็เลข4เนี่ย มันเหมือนกับเป็นครอบครัวเก่าๆแก่ๆ หรือครอบครัวที่แบบ ราชการครอบครัวที่แบบอยู่ในพื้นที่ที่แบบ เหมือนกับบ้านข้าราชการบ้านหลวงบ้านที่แบบ เขาเรียกว่าบ้านเก่าแก่ซอยเก่าแก่ประมาณเนี้ยแต่มันบอกถึงว่า ชีวิต กระจัดกระจาย ถ้าใครมีเลข4นะครอบครัวกระจัดกระจายไปทั่วเลย ในที่สุดก็อยู่กันกระจัดกระจาย เฉพาะรวมญาติเท่านั้นถึงจะอยู่แต่เขาบอกว่าพอมีเลข4เป็นเลขตัวสุดท้ายเนาะเมื่อกี้เนาะที่เขาอยู่บ้านเลขที่1อะไรนะ358/4เนาะคุณมนทยา ความหมายก็คือ ตัวอยู่ที่หนึ่งบ้านอยู่ที่หนึ่งอะสรุปฉะนั้น จะทุกข์ใจกับบริวารตลอดชีวิต ต้องรีบเปลี่ยนนะ1ตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้0ถึง9ผมจะบอกเลยว่าเป็นตัวเลขอะไร อะไรนะครับเป็นแต่ที่สำคัญเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังผมเป็นหมอดูพลังจิตถ้าชอบถูกจ้องถูกใจดูบ่อยๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะเอาอีกสักตัวหนึ่ง179วันนี้พลังเยอะอยู่179ถ้าสมมุติมีตัวไม่ซ้ำหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันซ้ำไปยังไม่รู้ เลข9แล้วนะโอเค179ของ ลูกนลินเหรอโอเค อ่ะถ้าใครมีตัวเลข9ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขขนาดเท่าบัตรเครดิตการ์ดพื้นดำตัวเลขสีขาวเนาะวัสดุอะไรก็ได้ติดตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม คืออีกฝั่งหนึ่งของเสาอะ ติดวันไหนก็ได้เนาะ1ตัวเลข0ถึง9ผมจะเป็นคนให้ แล้วจะเปลี่ยนชีวิต ลูกเทยาบอกใครได้เปลี่ยนคนนั้นโชคดีลูกนลินบอก179เนาะอ่ะใครที่มีเลข9ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่ เขาเรียกว่า พูดกับใครไม่มีใครฟัง ต่างคนต่างพูดไม่มีใครฟัง ต่างคนต่างพูดแล้วไม่มีใครฟัง สานาบอกโอ้ยยินดีกับพี่นลิน อันนี้ไม่ได้ดูบ้านเลขที่พี่นลินคนเดียวนะ ลูกนลินคนเดียวคือใครก็ได้ที่ตกด้วยเลข9บ้านที่ตกด้วยเลข9ตัวสุดท้าย ต่างคนต่างพูดไม่มีใครฟังกันแล้วก็ไม่มีใครเชื่อกันต่างคนต่างเชื่อตัวเอง เหมือนจะยอมแต่ไม่ และที่สำคัญที่สุดคนที่อยู่เลขท้ายตัวเลข9บ้านเลขที่เนาะ ในที่สุดชีวิตครอบครัวโดยเฉพาะชีวิตรัก มันเหมือนกับ ใครที่อยู่บ้านหลังนั้นเหมือนคนทำงาน ไม่ใช่เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้วล่ะ ไม่ใช่เป็นสมาชิกแล้วมันเหมือนต้องมาทำงานกันน่ะ ฉะนั้น ถ้ามีบ้านแล้วก็ถ้าทำก็ต้องทำงานน่ะทุกคนต้องทำงานเหมือนแบบ เหมือนพนักงานน่ะ บ้านนี้มันเหมือนบ้านพนักงานน่ะเข้าใจเนาะมีแต่พนักงานเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเข้าใจเนาะ <laughs> ไม่งั้นเราก็เป็นคนที่อย่าลืมนะบ้านที่ตกได้เลข9มันมีอยู่แค่2อย่าง ถูกใช้หรือใช้งาน พ่อแกนทำนายแม่นตั้งแต่คำแรกเลยครับพ่อแม่นมากๆ อ่ะวรากาพัฒน์เหรอบอกว่า592อ่ะเลข2ซ้ำยังซ้ำแล้วอ่ะมีเลข2ซ้ำแล้วเลขอะไรอีกเลข9เลข7เลข4 4เบอร์2479ถูกไหม2479 7ไปแล้วยิ้มสวะสบายบอกว่า79ค่ะมีคนทักว่าจะเป็น อะไรนะ ยาจริงหรือคะไม่รู้ครับทำนายไปแล้วเมื่อกี้จำไม่ได้ละเพราะว่าใช้พลังจิต โอ้โหแม่นทุกคำทำนายซาน่าบอก กัญญาบอกว่าแม่นมากครับพ่อ 19ของลูก ซาน่าบอกเลข1เลข1ใช่ไหม ยังไม่ได้พูดเลข1เนาะ เลข1บ้านเลขที่อะไรก็ได้ลงท้ายด้วยเลข1อย่างลูกซาน่า543/1 543/1เนาะ กัญญาบอก19ถูกต้องค่ะเลยค่ะ ว่า วรรณสอนบอกแม่นมาก เซงเซนก็เลข1เหมือนกันเนี่ย บ้านเลขที่11อ่ะ 543/1เดี๋ยวเอาอีกเบอร์หนึ่งให้มันได้เหมือนกับ วันละ5เบอร์เนาะ เลข1เนาะ บ้านเลขที่11ของลูกเซงเซน เขาบอกว่ามีบ้านผ่อนไปเรื่อยๆแหละ หรือ มีเอายกตัวอย่างก่อนเขาบอกมีบ้านผ่อนไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้อยู่บ้าน ชีวิตนะใครที่มีบ้านเลขที่นี้ ได้แต่ผ่อนนะจ๊ะ หรือไปรีไฟแนนซ์ ให้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็คืออาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่น้องชายพี่ชายอะไรเงี้ย เลขหนึ่งก็คือเป็นเลขที่เขาเรียกว่า เหมือนกับ ฉันผ่อนแต่ฉันไม่ค่อยได้อยู่หรือ อยู่เป็นครั้งเป็นคราว เลขหนึ่งนะแต่เลขหนึ่งที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งบ้านเลขที่ จะเป็นคนที่มีความกตัญญูแต่ ไม่มีบุคคลให้กตัญญูอ่ะ ความหมาย เป็นคนที่กตัญญูแต่บุคคลที่กตัญญูที่เรากตัญญูเขาไม่อยู่ให้เรากตัญญูแล้วอะไรเงี้ย แสดงว่าบ้านหลังนั้นจะต้องมีคนเสียชีวิต นะครับ มีคนเสียชีวิต ฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะเลขบ้านต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลยติดต่อมาที่ LINE @popatas2021 ถามมาเรื่อยๆเพราะว่ามันมีคนเข้ามาเยอะเนาะต้องถาม และที่สำคัญที่สุด มีบ้านเหมือนไม่ได้อยู่อันนี้มันสำคัญเลยเลขหนึ่งตัวเนี้ย เลขท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยแม่นที่สุดในจักรวาลกับพ่อ ลูกเซงเซนบอก เลขหนึ่งเนาะ อีกนิดนึงก็คือต้องเปลี่ยนนะรีบเปลี่ยน ถ้าใครไม่ลำบากเรื่องการเงินนะเปลี่ยนเถอะแต่ต้องมีลมหายใจโพเพทัสเข้าไปกระตุ้น บ้านเลขที่ตัวสุดท้ายอะไรก็ได้อย่างบ้านเลขที่11เมื่อกี้ของลูกเซนเซนเนาะคือเลขหนึ่งอะเลขหนึ่งตัวสุดท้ายของใครก็ได้นะครับที่เป็นดูในรายการผม เซนเซนบอกไม่ค่อยอยู่บ้านใช่ซาน่าบอกครับพ่อของลูกเสียแล้วถูกต้อง ต้องมีคนเสียในบ้านได้ คือบุปการีหรือคนที่เรารักไม่ได้อยู่แล้ว ดวงนี้ถ้าใครอยู่เลขหนึ่งนี่จะไม่ได้ ตัวคนที่เราเคารพจะไม่อยู่ให้เราเคารพ แล้วที่สำคัญเลขหนึ่งเป็นเลขที่เขาเรียกว่าทำเงินมา ก็ได้เยอะนะ มันออกไปหมดอะ ทำเงินมาก็ได้เยอะก็ออกไปหมดอ่ะจำไว้แล้วกัน ถ้าชอบรายการผมก็ติดตามนะ ช่องหมอแกนโพเพทัส หรือดูใน TikTok ก็ได้นะครับ ผมเกิดหนึ่งอะไรนะหนึ่งก็ ผมเป็นอะไรก็ โอเคก็ อ่ะก็ติดตาม พรุ่งนี้จะพูดอีก5เบอร์บ้านเลขที่ตัวสุดนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับ เนี่ยนะ ไม่อะไรนะอ่านไม่ออกมันไหนผมจะ อ่านไม่ออกนะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะ ถ้าเขียนยาวๆก็อ่านไม่หมดนะครับ อ่ะ มีตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะรักทุกคนครับบ๊ายบายครับ นาปาลีมาแล้วนะบอกขอบคุณครับพ่อวรรณสอนเทรยาเนาะซานา เซ็งเซนบ๊ายบายครับ